สวัสดีครับ เรามาถึงในส่วนของโปรแกรมกันแล้วนะครับ โปรแกรมชื่อว่า Gini นะครับเมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับโปรแกรมก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับสังเกตว่าเราเปิดโปรแกรมมาในส่วนแรกจะว่างเลยนะครับเนื่องจากว่าเรายังไม่มีข้อมูลอะไรนั่นเองนะครับ ในการโหลด Dataset ง่ายนิดเดียวครับ ไปที่เมนูไฟล์นะครับจากนั้น นะครับให้น้องๆนะครับเลือก Open Data File นะครับ จากนั้นนะครับให้น้องๆไปเลือก Dataset นะครับที่อาจารย์บอกนะครับ Dataset อาจจะเป็น text file ก็ได้ครับอาจจะเป็น Excel ไฟล์ก็ได้นะครับไฟล์ที่มีนามสกุล .csv นะครับที่สามารถเปิดนะครับแล้วแสดงผลข้อมูลในรูปแบบของ format ที่เป็นตารางนะครับก็สามารถโหลดเข้าโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับในตัวอย่างนี้เป็น text นะครับก็ง่ายนิดเดียวครับอาจารย์ก็โหลดเข้ามานะครับเราดูความหมายของแต่ละ factor นะครับแต่ละตัวแปรไปแล้วนะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับและนักศึกษาสามารถนะครับไปนะครับทำตามหรือไปเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับ การวิเคราะห์นั้นนะครับอยู่ในเมนูนะครับที่ชื่อว่า Data นะครับน้องๆไปที่เมนูชื่อว่า Data นะครับลองคลิกดู นะครับ นะครับอันนี้คือเมนูนะครับที่ใช้ในการนะครับวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับโดยเบื้องต้นครับอาจารย์ให้ดูนะครับในส่วนของเมนู Statistics ก่อน นะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานนะครับเราก็นะครับเน้นในส่วนของการวิเคราะห์ที่เป็นเรื่องของค่าสถิติลองคลิกดูครับ น้องๆจะเห็นว่าแต่ละตัวแปรนะครับก็จะถูกประมวลผลด้วยวิธีการทางสถิติทั้งหมดนะครับอาจารย์คงไม่ได้ลงลึกถึงนะครับในรายละเอียดว่าค่าทางสถิตินั้นหมายถึงอะไรนะครับเพียงแต่ว่าให้ดูนะครับว่าโปรแกรมทำอะไรได้บ้าง ในแท็บชื่อว่า Basic Stat เห็นไหมครับน้องๆจะเห็นครับโปรแกรมคำนวณค่าเฉลี่ยให้เราเห็นไหมครับ เช่นยกตัวอย่างเรื่องของ spend เรื่องของค่าใช้จ่ายของนักศึกษาเห็นไหมครับ โดยค่าเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ variance เห็นไหมครับ ค่าความ แปรปรวนนะครับเป็นอย่างไรนะครับ standard deviation นะครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับค่าน้อยสุด minimum ค่า maximum และก็จำนวนนับอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้อาจารย์ตัดมาสั้นๆนะครับเหลือไม่กี่ record ให้มาพอมองให้เห็นเรื่องของภาพแล้วก็วิธีการนั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อมูล Basic Stat นะครับสามารถดูได้นะครับเป็นพื้นฐาน ซึ่งอาจารย์ก็แนะนำว่าให้เราเข้ามาดูตรงนี้เพื่อให้เกิดเป็นไอเดียนะครับที่จะใช้ในการวิเคราะห์ในส่วนอื่นๆต่อไปนะครับลองคลิกที่แท็บที่เรียกว่า correlation matrix นะครับน้องๆจะเห็นเรื่องของสหสัมพันธ์นะครับว่า ตัวแปรนี้นะครับกับตัวแปรอื่นนั้นมีความสัมพันธ์กันนะครับมากน้อยอย่างไร นะครับศัพท์ทางวิชาการเราก็เรียก correlation หรือมัน correlate กัน หรือมีสหสัมพันธ์นะครับกันมากน้อยแค่ไหน นะครับโปรแกรมก็ให้เราเห็นครับถ้าน้องๆเห็นสีเขียวๆนี่ก็แสดงว่ามันไปในทิศทางเดียวกัน ยกตัวอย่างง่ายๆครับอีกตัวหนึ่งสูงอีกตัวหนึ่งก็สูงตามไปด้วยอีกตัวหนึ่งลดลงต่ำอีกตัวหนึ่งก็ลดลงต่ำไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือสีแดงๆที่น้องๆเห็นเป็นลบแสดงว่ามันอาจจะสวนทางกันนะครับความสัมพันธ์ของมันมีนะครับแต่ว่ามันอีกตัวหนึ่งมันมากอีกตัวหนึ่งมันอาจจะน้อยอย่างนี้เป็นต้น ในตารางนี้ก็ทำให้เราเห็นไอเดียใช่ไหมครับว่าตัวแปรข้อมูลเยอะๆที่เราเก็บมาเนี่ยนะครับอะไรสัมพันธ์กับอะไรในทิศทางไหน นะครับเป็นต้นนะครับผ่านทางเมนูที่ชื่อว่า correlation matrix นั่นเอง นะครับเราสามารถจะ copy ไปแล้วก็ไป paste ใน Excel นะครับหรือ copy ไปแล้วไป paste ข้อมูลนี้ใน Word ก็ได้นะครับอาจารย์ปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับ นอกจากตรงนี้แล้วนะครับเรายังสามารถนะครับดูในส่วนที่เรียกว่ากระบวนการในการเตรียมข้อมูล นะครับ เพียงแต่ว่าข้อมูลตัวนี้ที่อาจารย์เอามานั้นนะครับมันสมบูรณ์ละมันครบถ้วน แต่ในความเป็นจริงนะครับเวลาเราไปเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ เราไปรวมข้อมูลนะครับ น้องๆนักศึกษาบางคนอาจจะไม่ตอบข้อมูลนะครับหรือกลุ่มประชากรที่เรานะครับไปสอบถามนะครับอาจจะแบงค์ข้อมูลไม่ตอบอาจารย์ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ครับ เราอาจจะมีข้อมูลว่างๆอย่างนี้นะครับไม่ตอบนะครับ นี่แหละครับจะเป็นปัญหาต่อการที่เราจะนำข้อมูลไปประมวลผลเนื่องจากว่า นะครับเมื่อข้อมูลว่างความหมายคืออะไรครับมันไม่รู้ใช่ไหมครับว่าความหมายของมันคือเอ๊ะข้อมูลมัน เท่าไหร่กันแน่นะครับมันทิศทางไหน มันก็จะเขาเรียกว่าเป็น noise ครับ noise ก็คือมันเป็นปัจจัยที่ส่งผลเหมือนกันต่อผลลัพธ์สุดท้ายนะครับเพราะนั้นมันก็มีวิธีการจัดการนะครับ ในกระบวนการตรงนี้เราเรียกว่าถ้าน้องๆจำได้นะครับในตอนก่อนๆนั้นนะครับ ได้กล่าวถึงเรื่องของการคลีนข้อมูลนะครับการที่ต้องทำให้ข้อมูลเหมาะสมซะก่อน ในตัวซอฟต์แวร์ทำง่ายนิดเดียวครับ มาที่เมนู Data เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นน้องๆมาที่ missing value ใช่ไหมครับ missing value ก็คือ นะครับ ข้อมูลที่มันขาดหายไปนะครับไปที่ select นะครับ มีข้อมูล นะครับให้เราเลือกอยู่2ตัวด้วยกันนะครับว่าจะเลือกทุกแถวเลยไหมครับที่ข้อมูลขาดหายไป นะครับหรือจะเลือกเฉพาะข้อมูลที่เราไฮไลท์ นะครับสมมติว่าเลือกทั้งหมดเลยมันก็จะไฮไลท์ให้ทุกจุดเลยหรือจะเลือกเฉพาะแถวที่เราเลือกนี้นะครับในที่นี้เป็นตัวอย่าง factor ที่2นะครับอาจารย์ก็เลือกโอเคไป น้องเห็นไหมครับว่าโปรแกรมนั้นบอกเราครับว่าโอ้ตอนนี้นะครับมีข้อมูลอยู่ใน2แถวนะครับที่มันว่างๆอยู่ซึ่งต้องจัดการซะก่อน นะครับ ในตรงนี้ก็จะเห็นว่านะครับมันไฮไลท์ให้เราเรียบร้อยเลย นะครับ อาจารย์ไปที่นะครับ เรื่องของ missing value ต่อ replace เห็นไหมครับเราจะจัดการข้อมูลอย่างไรนะครับเราก็ replace นะครับ ถ้าเรามีข้อมูลที่เก็บเพิ่มเติม นะครับเราก็อาจจะใส่ข้อมูลเพิ่มเติมลงไป ในนี้นะครับแล้วเราก็คลิกโอเค นะครับ เอ๊ะแต่ถ้าเราไม่ได้เก็บข้อมูลเพิ่มเติมเราจะจัดการกับ missing value อย่างไรนะครับเราอาจจะบอกว่า อย่างนี้ก็ได้นะครับ replace with average value ก็คืออะไรครับเอาค่าเฉลี่ย ทั้งหมดเลยครับแล้วก็ใส่ลงไปในช่องที่ว่างๆก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับที่เราสามารถใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ เอาแบบง่ายๆก่อนนะครับแล้วก็โอเคไป น้องๆสังเกตเห็นไหมครับ ข้อมูลตัวนี้นะครับเป็นข้อมูลค่าเฉลี่ยของทั้งหมดนี้เลยนะครับถูกเติมลงไปในนี้ นะครับ อันนี้ก็คือการจัดการกับข้อมูลนะครับหรืออยู่ในขั้นตอนที่เรียกว่าที่อาจารย์บอกนะครับเตรียมข้อมูลให้พร้อมซะก่อนก่อนที่เราจะทำการวิเคราะห์นั่นเอง นะครับ เอาละครับเราลองไปดูสิครับว่าโปรแกรมทำอะไรอย่างอื่นได้อีกนะครับกับ Dataset ชุดนี้นะครับ ไปที่ Data ครับ นะครับจากนั้นนะครับผมเลือกนะครับ Histogram นะครับน้องๆนักศึกษาคงนะครับรู้จัก Histogram เป็นอย่างดีนะครับลองเลือกดู เห็นไหมครับ นะครับน้องๆลองเลือกดู นะครับ อันนี้เป็นข้อมูล Histogram นะครับที่เกิดขึ้นจากข้อมูลชุดนี้นะครับอาจารย์ปิดไปก่อนนะครับ อาจารย์คลิกใหม่ครับที่ Spend นะครับแล้วเลือก Histogram เห็นไหมครับอันนี้คือช่วงนะครับ ชุดข้อมูลของ Spend ให้เรามองเห็นภาพนะครับน้องๆถ้ามองที่ข้อมูลดิบน้องๆมองไม่ออกแน่ๆใช่ไหมครับว่า นะครับ กลุ่มไหนนะครับคือกลุ่มที่ใช้เงินมากที่สุดนะครับเราก็พบอยู่ใช่ไหมครับว่า นะครับเมื่อแบ่งออกมาเป็นนะครับแต่ละแท่งแต่ละแท่งแล้วนะครับเราสามารถเห็นครับว่า ในกลุ่มนี้นะครับมีถึง65นะครับชุดข้อมูลด้วยกัน นะครับซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับน้องๆลองดูบนหน้าจอเห็นไหมครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับ 38.2% ทีเดียวนะครับค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ 8,000 ถึง 12,000 นะครับตรงนี้ให้เราเห็นภาพได้อย่างง่ายๆนะครับ น้องๆอาจจะใช้โปรแกรมนะครับในการปรับให้ละเอียดมากกว่านี้ นะครับโดยการขยับบินเห็นไหมครับบิน นะครับให้ละเอียดขึ้นนะครับก็เหมาะสมนะครับสำหรับการที่จะซอยช่วงให้ย่อยขึ้นย่อยขึ้นนะครับแล้วก็ดูในรายละเอียด นั่นเองนะครับ น้องๆอาจจะใช้ตรงนี้นะครับ ถ้าทางสถิตินะครับ จะเข้าใจดีเลยนะครับ normal fit นะครับ ลองคลิกที่ normal fit น้องๆก็จะเห็น curve ใช่ไหมครับนะครับ ที่สอดคล้องกับ histogram ชุดนี้นะครับ ถ้าทางสถิติน้องๆก็จะพอมองเห็นครับว่า เอ๊ะมันเป็น curve แบบ uniform distribution ไหมนะครับ หรือมันเบ้ซ้ายนะครับ หรือมันเบ้ไปทางขวา นะครับ นะครับ วันนี้เราได้ดูเรื่องของ histogram กันแล้วนะครับ เดี๋ยวในตอนต่อไปครับ เราจะไปดูการวิเคราะห์ข้อมูลประเภทอื่นกันอีกนะครับ ด้วย tools อื่นๆกันอีกนะครับ